โอ้มาแล้วเด้อ
รถมันจะไม่นั่นเหรอไม่มีรถนะ ทางรถรถมีเยอะรถเยอะไหมรถ
Bluetooth mode.
ตั้งขบวนยาวไปค่ะ
ไก่ฟู
เรียงเรียงตามไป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 ใครนำหน้าคะ อันนี้อันนี้ใช่ไหมแล้วก็ต่อจากแล้วก็ป้ายป้าย
เออตรงนั้น
เพิ่นเพิ่นมามาเขาขบวนน้ำอะไรเด้อเชิญเลยค่ะเชิญเลย
Bluetooth mode.
มาแม่มา
คือบริษัทใหญ่ครับไปแม่หน่อยเขามาก่อน
กรุณาบริ
ก่อน
พูดพูดพูดเลยค่ะพูดเลยค่ะ มาจ้ามาออกขบวนกันเบิร์ดจ้า
โอ้ยงามจะได้ลูก โอ้ยจะเป็นสิคุณค่ะคุณลูกเอ้ยจะเลิกเด้อ สวยจังเลย
แม่ครับมาครับผม ความสนุกครับ
เขาไปรับจะพูดดอก
บ่เสียเดี๋ยวพี่น้องมามื้อนี้ค่ะเลิศเลิศ
อยู่นิ่งเฉยเฉยทำไม อยู่นิ่งเฉยเฉยทำไมเป็นอะไรเจ้าต้องดวนหรือเธอละไม่มีแฟนควรหรือเธอละไม่มีแฟนควรถึงแบบพุ่มพวงจะร้อยแฟนมา หากไม่รังเกียจหมอลำหากไม่รังเกียจหมอลำละพี่ขอมาตั้งมันจะได้ไหมนะ จะได้ละเจ้าเป็นพันยา จะได้ละเจ้าเป็นพันยาจะขออาสาเป็นเคยแพ้ ราง
คำปากของพี่นั้นหวานคำปากของพี่นั้นหวานเจ็บทรมานชอกช้ำเจ็บแล้วต้องจำจนตลอดถึงวันตายรักไม่มีความหมายจะรักทำไมกันเล่าใจผู้ชายมึนเมาอร่อยเล่ชมันยาโอ้ใจนะพี่ยาโอ้ใจนะพี่ยาจะหาความจริงไม่แน่นอนทุกคืนนอนห้องเฝ้าเอาก่อนชอบหลอกชอบหลอนอยู่เรื่อยไปหนูทนไม่ไหวหนูขอลาทีหันใจละผู้ชายนี่คือทางรถเมล์ไตเลี้ยวข้างขวาแล้วมองแล้วข้างซ้ายใจอายก็ดังกันละสองละนานวลในนี่นา ละนานวลในนี่นา ห่างตาผู้ติงบัมติงบัมห่างตาผู้ติงบัมติงบัมมักเบาฟังลำบ่หานเบาบ่หานเบา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คณะหมอลำพาเพลินจากมาดี้พีชนะคะนำโดยนำโดยคุณติ๋มซีโฟ ติ๋มซีโฟและน้องแอนกรุณามอริสค่ะมื้อนี้เฮ้ามาสู่ขอลุงพลเลยค่ะตัว มาขอค่ะมาสู่ขอโดย ค่ะมีกรค่ะมีกรพิเศษที่คุณแม่ต้องแปลนพันบุผาค่ะแองหมู่ว่านนี่สิล่ำให้พี่น้องฟังค่ะเอาฟังสะกอนก่อนเข้าบ้านเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นสิใจอ่อนในเขาว่าอะค่ะ
ไปไหนล่ะ
โอ้ย ละนัว โอกาสดีวันนี้แฟนแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านทุกทุกหมู่พากะหลูอังแงงโนแสนตือ แม่ละหมื่นคน นอแสนตือแม่ละหมื่นคน เอ้ยเอ้ยโอ้ย เอาล่ะพากันแตกจนจนเกาะแกงกระแสดัง ดาราหนังทั้งหมอลำและหมอเพลงพร้อมพากันไหลมาเต้าลุงพลบ้านกกอกออกยูทูบอยู่สู่มือกะดีน้องแปลกกว่าเขา แม่ท้องแก่นเบิ่งสู่มือกะดีน้องชมพู่ดูช่องอมรินทร์เป็นข่าวดีเหลือล้น เห็นทุกคนอยู่ในช่องอมรินทร์ประกาศข่าว แม่ท้องแก่นมากหลายคือสารวัตรน้องไอ้ผู้ทำเรื่องเรื่องคดี มาบัดนี้หันมาเว้าลุงพลคนรอนี่ละเด้อคุณพ่อ นี่ละเด้อคุณแม่บุญพลาเคยก่อสั่งผลบุญได้ตอบสนองเรื่องนนนนนี่นี่มาจากคดีดัง แม่นหยังหยังบ่มีไผสิซองวันเห็น คดีน้องสมบูผู้เล็กไฟดังสนั่น เอ้ยนอ ทั้งในพลในพันตำรวจกันใหญ่น้อยหลายกองลอยดับบ่ทนคดีน้องสมบูยังกระดังจนจนไปทั่วโลกาเริ่มแรกคือหมอป่าว่าลุงพลเป็นคนดีแฟน เอฟ ซี กาวาเห็นดีด้วยอมรินทร์ข้าวไหลห้วยดังกันไปบักย่างใหญ่ แฟนแฟนคลับในเมืองไทยเกิดเห็นใจมากเมื่อลุงพลเบิ่มเป็นอย่างแห้งความดังมาจากถูกใส่ลายเลยกลายเกิดเป็นดีจากเมนูกินนาลีน้องสมผู้น้อยอินทาเอาขึ้นฟ้าคนหาแนวแลกเปลี่ยนเสกคาถาลงแผ่นพื้นมนุษย์ใต้ลุมป่าทั้งป่าแต่ลุงพล คนเห็นใจรังย้วยย้วยนอเป็นนา แม่นงึดลายนอเป็นนา แม่นงึดลายคนไทยเฮาเอ้ย โอ้ย นอ ขอบอกป้าแตนลุงพล ขอบอกป้าแตนลุงพลให้รักษาคุณความดีไว้นะ ตั้งมาอย่าหลงงมงายตั้งมาอย่าหลงงมงายผลได้เสียที่ทาง ให้มาทำบุญเถิดนะ ให้มาทำบุญเถิดนะทั้งลุงทั้งป้าลุงพลป้าแตน เราเคยคอนแคน เราเคยคอนแคนลุงพลป้าแตนจงมันทำความ คนเราเคยทำเอาไว้ คนเราเคยทำเอาไว้ อินท่าถึงป่าสมปอนในละครนอกจากคุณแล้วลุงป่าจงเจริญ บังเอิญหรือไม่บังเอิญบังเอิญหรือไม่บังเอิญทุกตรงท่านก็มองเห็น อันหนึ่งมันเป็นเรื่องจริงอันหนึ่งมันเป็นเรื่องจริง เรื่องจริงอินทาท่านหลิงเห็นความดีอินทาท่านหลิงเห็นความดี จงทำความดีเอาไว้ จงทำความดีเอาไว้นะท่านทั้งหลายคนมือแม่ได้แม่ได้แม่ได้แม่บ่เอาพ่อได้รับแม่นะศาสนา ศาสนา จงเจริญในนาในนาลุงพลนา นันนาลุงพลนาโอ้ยวาสนาลุงเอ้ยโอ้ยวาสนาป้าแตนเอ้ย
หนึ่งนาทีหนึ่งนาที เขาสิสิเบิ่งเขาเซ็นสัญญาอยู่บ่ หนึ่ง นี่เป็นที่โฟจะจ่าย คนเสื้อขาวเป็นสีฟู นี่นี่นี่มาดูคนเสื้อขาว นี่ผมว่า
เช็คโอเค
เช็ค
จ้า
เช็ค
ค่ะ ขออนุญาตนะคะ กราบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลบ้านกกอก นะคะแล้วก็สวัสดีญาติญาติบ้านกกอกแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงแล้วก็ที่มาทั่วสาธารณประเทศไทยเลยนะคะซึ่งทุกคนเชื่อว่าน่าจะเป็นแฟนคลับลุงพลขอเสียงแฟนคลับลุงพลหน่อยแล้ว ขอเสียงแฟนคลับป้าแตนหน่อยแล้ว แล้ววันนี้นะคะปิ๋มซีโฟนะคะมาพร้อมกับมาดี้พีชนะคะป้าคือถืออย่างมาหลายแท้ มาเฮ็ดหยังมาเฮ็ดหยัง
มาขอลุงพล
อ้าวจะขอไปทำไมเมียเขาก็มี
ไม่ใช่ขอมาเป็นผัว แม่จะขอมาเป็นคู่ลำ
ค่ะก็ มาดี้พีชนะคะวันนี้หอบเงินมาให้ลุงพลอันนี้เป็นแค่เบาๆก่อนนะคะเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งโอ้ยอย่าเพิ่งเปิด อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดอย่าใจฮ้อนอันนี้มันหน่อยโพดอันนี้มันหน่อยโพดเดี๋ยววันหลังเราจะหอบเงินล้านมาให้ลุงพลตัวเป็นๆที่นี่เลย
ใจฮ้อนใจฮ้อน เหรอ
ใครรักลุงพลนะคะแล้วก็ดื่มมาชาเอ่อมาดี้พีชนะคะชามาดี้พีช ถ้าเราขายได้หนึ่งล้านกล่องตามสัญญาเราจะมอบเงินล้านเป็นของขวัญให้กับลุงพลป้าแตนทันทีค่ะ วันนี้ขออนุญาตมามั่นลุงพลกับป้าแตนก่อนนะคะนะคะแต่ว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยลุงพลมาตั้งนานเห็นตัวเป็นๆวันนี้ขอจับมือสักทีหน่อยได้ไหมคะด้วยความเคารพค่ะโอ้ยได้จับมือลุงพล จับมือลุงพลแล้ว โอ้เอาหมอหมอแค้นแมว <laughs> จับมือป้าแตนด้วยค่ะ ขออนุญาตด้วยความเคารพนะคะ เอออันนี้แกนกรุณามาด้วยนะคะ ก็เป็นเกียรติอย่างสูงนะคะที่พวกเราเห็นพ้องต้องกันแล้วนะคะ ชามาดี้พีชเห็นว่าลุงพลเป็นที่นิยมของทุกๆคนณตอนนี้ แล้วเราก็เชื่อว่าหลายๆคนคงรักลุงพลอย่างที่พวกเราเห็นนะคะ แล้วก็อยากให้ลุงพลมีเงินล้านเร็วๆนี้ ถ้าแฟนคลับ เอฟ ซี ลุงพลที่รักลุงพลที่ชื่นชอบลุงพลป้าแตนอยากให้ลุงพลได้เงินล้านเร็วๆ ดื่มมาชามาดี้พีชชาเพื่อสุขภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ ป้าเข้าบ้านเข้าบ้านได้ยังนี่ ให้ลุงพลพูดซะหน่อย
ก็ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่มาเยี่ยมที่บ้านนะครับ ก็ขอขอบพระคุณ ชามาดี้ พีชด้วยนะครับที่มอบโอกาสดีๆให้ครอบครัวของเรา เชื่อว่าน่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ น่าจะทำให้สุขภาพดีขึ้นนะครับสำหรับคนที่ชอบ ดื่มชานะครับน่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เพื่อสุขภาพอย่างหนึ่งครับผม ครับผมขอบพระคุณ ครับเชิญเข้าบ้านก่อนครับครับ
อย่าให้มา
ครับนี่คือบรรยากาศนะฮะอีกช่วงหนึ่งนะครับที่บ้านลุงพลนะฮะกับผู้คนที่มากมายนะฮะ ก็